เข้าไปในเนื้อวัสดุแล้วเขาก็จะยิงด้วยความเร็วรอบสูงๆเลย เดี๋ยวลองสังเกตการทำงานของโหมดที่สองกันนะครับ นี่นะครับ ทั้งที่ผมเนี่ยยังกำสวิตช์เนี่ยจมอยู่ ได้มาแล้วครับสำหรับไขควงกระแทกของ Osuka นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ของเขาเลยนะครับ ตัวนี้รุ่น OCID แปดสองหนึ่ง D หนึ่ง นะครับ ในกล่องเนี่ยมีอุปกรณ์พร้อมใช้งานให้เลยนะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นไขควงที่ราคาไม่แพงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้ทำแรงบิดได้ถึง สองร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะ ซึ่งถือว่าสูงเลยนะครับ แล้วก็ขนาดตัวเนี่ยสั้นนะครับ เพียง หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร หรือว่า สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะครับ ตัวนี้เป็นคอลูกปืนตลับคู่นะครับ มีระบบ เอ ไอ ในการขันให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่า มาดูกันในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวคู่มือนะ พร้อมใบรับประกันมาให้ โดยสินค้าของ Osuka จะรับประกันให้ หก เดือนเต็มนะครับ มีตัวแท่นชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มีตัวคลิปสำหรับแขวนเข็มขัดมาให้นะครับ เรามาดูตัวไขควงกระแทกกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขนาดตัวเขานะ มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ความยาวของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร หรือว่า สิบเอ็ดจุดห้า เซนนั่นเองนะครับผม น้ำหนักตัวเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง กิโลนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับ ถ้ารวมแบตเตอรี่ขนาด สอง แอมป์ที่เขามีมาให้ด้วยตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่สักประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ ต้องถือว่าไม่หนักนะ ผมจับแบบถือว่าโอเคเลยนะ ถนัดมือเลย เรามาดูโหมดการใช้งานของเขานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโหมดการใช้งานเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละตัวให้ฟังอีกทีนะครับ มีทั้งโหมดการปรับระดับความแรงนะครับ มีระบบโหมดแล้วก็ เอ ไอ ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ไฟ แอล อี ดี เนี่ยก็ต้องบอกว่าสว่างอย่างมากเลยนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าใครต้องการปิดตรงนี้สามารถปิดได้นะครับ กดคำว่า เอ ไอ ค้างไว้สักสองวินะครับ ตัวไฟเขาก็จะปิดนะครับ แอล อี ดี เวลาเราใช้ตอนกลางวันนะครับ ไม่ต้องการให้มีแสงสว่างหรือว่าประหยัดแบตเตอรี่เราสามารถปิดได้ ทางการเปิดก็กดค้างไว้สักสองวินะครับ ไฟเขาก็จะติดนะ แล้วเขาจะดับไปเองนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ วินะครับ แถมดอกนะครับ ไขควงมาให้หนึ่งดอกด้วยนะครับ ตัวนี้ เราสามารถใส่สวมเข้าไปง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นระบบตัวคอลูกปืนตลับคู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาใส่ก็จะใส่ได้ง่ายนะครับ เวลาจะออกเราก็แค่ดึงจุกนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงออก แต่เวลาใส่เนี่ยเราสามารถสวมใส่เข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้เลย เพียงดันเข้าไปนะครับ นี่ แล้วมาดูกันนะครับว่า ตัวความนิ่งของเขานะครับ ของตัวดอกเขานะ นี่ครับ ถือว่านิ่งมากเลยนะ มาดูนะครับดอกยาวๆนะครับ นิ่งไหมนะครับ นิ่งมากเลยนะครับเนี่ย ถือว่าทำหัวจับดอกมาได้ดีมากเลยนะครับสำหรับผมถือว่าโอเคเลยเพราะว่าดอกนิ่งมากๆนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบการใช้งานเลยกันเลยดีกว่านะครับเพราะผมว่าฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนไขควงทั่วไปนะครับแต่ที่พิเศษของเขาเนี่ยคือตรงเนี้ยเขามีโหมดการใช้งานมาให้เยอะมากเลยนะเยอะ เยอะที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยใช้งานไขควงกระแทกมานะครับเท่าที่ผมดูแล้วลองเล่นเมื่อตะกี้นะครับเขาสามารถปรับการใช้งานเนี่ยได้ถึงเก้าโหมดเลยนะครับอันดับแรกก็จะเป็นโหมดของการปรับ เรื่องของความแรงหรือว่า speed นั่นเองตั้งแต่ระดับที่หนึ่งจนถึงระดับที่สี่ได้เลยก็เหมือนไขควงกระแทกทั่วไปอันนี้นะครับส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นโหมดนะโหมดก็มีให้ถึงสี่โหมดนะครับโหมดยิงไม้ยิงเหล็กบางเหล็กหนาแล้วก็ขันสกรูออกนะครับและสุดท้ายเลยก็คือระบบ เอ ไอ ก็เป็นอีกโหมดอีกอีกอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขามีมาให้ทั้งหมดเนี่ยก็รวมกันเก้าโหมดนะครับ ถัดมาเรามาดูวิธีการใช้งานตัวเครื่องกันนะครับพวก speed หรือว่าโหมดต่างๆเนี่ยเก้าโหมดที่เราสามารถปรับได้นะตัวนี้นะครับว่ามีโหมดอะไรกันบ้างอันดับแรกก็คือจะมีการปรับความเร็วหรือว่า speed ความเร็วรอบเนี่ยได้ถึงสี่ระดับนะก็ตั้งแต่ระดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะซึ่งโหมดนี้จะเป็นไฟสีเขียวนะไล่ขึ้นมา เนี่ยฝั่งนี้นะกดฝั่งนี้นะเดี๋ยวมาดูระดับที่หนึ่งกันก่อนนะซึ่งระดับที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ความเร็วรอบที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับ การยิงก็อาจจะไม่ได้เร็วมากครับ โดยระดับที่หนึ่งนะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะ แล้วก็สามารถปรับความเร็วตามแรงกดของมือเราได้นะแต่ระดับที่หนึ่งเนี่ยความเร็วรอบมันต่ำเราอาจจะสังเกตไม่ได้นะครับมาดูระดับที่สองนะครับก็จะ แรงขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบนะครับ นะครับความเร็วรอบก็จะตามมือกดของเราเลยเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ในส่วนของระดับที่หนึ่งและระดับที่สองนะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะไม่ได้สูงมากนะครับดังนั้นก็จะเหมาะกับงานที่เราไม่ต้องการความเร็วรอบที่สูงหรือว่าอัตราการกระแทกที่เยอะมากนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็ทำมาให้เรามีฟังก์ชันในการเลือกใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ที่สามนะครับความเร็วรอบจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบนะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับความเร็วรอบระดับที่สามกับสี่นะครับถือว่ามีอัตราการกระแทกรวมถึงอัตราความเร็วรอบเนี่ยที่สูงแล้วครับสามารถที่จะใช้ในงานที่หนักมากยิ่งขึ้นได้เลยนะครับในการยิงสกรูตัวยาวๆแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่าความเร็วรอบระดับที่สี่เนี่ยที่อัตรา อยู่ที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับยิงสกรูยึดงานไม้อย่างเงี้ยได้อย่างสบายเลยเห็นไหมครับอันนี้ผมไม่ได้มีการเร่ง speed ของตัวคลิปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปรับ speed นะครับก็จะเหมือนไขควงทั่วไปที่เราเคยใช้นะที่เขาจะมีการปรับ speed ให้นะครับแต่ตัวนี้พิเศษมาก็จะมีการปรับโหมดนะครับมาให้อีกสี่โหมดแล้วก็มีตัวในส่วนของ เอ ไอ ด้วยโหมด เอ ไอ ด้วยนะครับรวมกันก็จะเป็นทั้งหมดเก้าโหมดเลยนะครับ มาดูในส่วนของโหมดการใช้งานกันบ้างครับซึ่งเขามีทั้งหมดเนี่ยสี่โหมดนะครับซึ่งโหมดของการใช้งานตรงนี้จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับเวลาเราใช้งาน โดยสามโหมดแรกนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดที่เราใช้งานร่วมกับตอนขันเข้าหรือว่าขันแบบตามเข็มนาฬิกานะครับ เราจะสามารถใช้งานสามโหมดแรกได้นะครับ ส่วนโหมดที่สี่ด้านบนสุดตรงนี้นะครับ เราจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราต้องปรับเป็นขันออกเท่านั้นนะครับ เมื่อปรับขันออกเนี่ยโหมดที่สี่ก็จะใช้งานได้ เพราะโหมดที่สี่เป็นโหมดของการขันเพื่อไม่ให้น็อตหลุดนั่นเองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะหยุดนะ เห็นไหม เดี๋ยวทดสอบการใช้งานโหมดที่สี่อีกทีนึง แต่เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโหมดการใช้งานโหมดที่หนึ่งกันก่อน โหมดที่หนึ่งเนี่ยจะเหมาะสำหรับการใช้ยิงสกรูตัวยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะ การทำงานของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยความเร็วรอบที่ต่ำๆนะครับ แล้วก็เมื่อเข้าไปในเนื้อวัสดุแล้วเขาก็จะยิงด้วยความเร็วรอบสูงๆเลยนะครับ ดูนะ จะเห็นว่าผมมากำสวิตช์แบบจมตลอดนะครับ ไม่ได้มีการควบคุมตัว speed ของเขานะครับ แต่การทำงานของเขาคือเขาจะเริ่มต้นด้วยช้าๆ แล้วก็ ทำความเร็วรอบสูงเมื่อตัวสกรูของเราเนี่ยเข้าไปในเนื้อของไม้แล้วนะครับ ส่วนในโหมดที่สองนะครับ โหมดที่สองไฟสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ จะเป็นโหมดที่เหมาะสำหรับในการใช้สำหรับวัสดุที่มันมีความบางนะครับ อาจจะเป็นเหล็กบางหรือเป็นแผ่นเหล็กบางๆพวกนี้เพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้ตัว เนื้อของวัสดุของเราเนี่ยเสียหายหรือว่าป้องกันไม่ให้สกรูที่เราใช้เนี่ยมันรูดอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวลองสังเกตการทำงานของโหมดที่สองกันนะครับ เมื่อเราขันสกรูผ่านเนื้อวัสดุบางๆไปได้แล้วเนี่ยเขาก็จะหยุดการทำงานให้เลยนะครับ ลองดูนะ นี่นะครับ ทั้งที่ผมเนี่ยยังกำสวิตช์เนี่ยจมอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใช้ในกรณีที่ หน้างานของเรานะครับ เป็นวัสดุบางๆนะครับ ซึ่งในโหมดนี้นะครับเราสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับได้หลากหลายหน้างานนะ ตัวอย่างของผมเนี่ยยิงสกรูยึดงานไม้นะครับ ซึ่งมีการเจาะ รูนำไปก่อนแล้วนะครับ จะเห็นว่าพอถึงตำแหน่งหรือว่ามีแรงต้านเนี่ยเขาก็จะหยุดการทำงานของตัวไขควงกระแทกให้เลยครับ มาดูในส่วนของโหมดที่สามนะครับ โหมดที่สามก็จะคล้ายๆโหมดที่สองเลยนะ แต่นี้สำหรับในเหล็กหนานะครับ การทำงานก็จะใกล้เคียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเมื่อเจาะผ่านไปแล้วนะครับ เขาก็ยังจะขันอยู่นะครับ แต่จะขันด้วยความเร็วรอบที่ต่ำมากนะ ลองสังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นเหล็กหนาประมาณ สองจุดห้า มิลนะครับ โดยในโหมดนี้เราก็สามารถปรับประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นเราต้องการยิงสกรูให้มันหัวจมพอดีเนี่ย เราสามารถใช้โหมดนี้ได้นะ อันนี้ผมเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างโหมดที่สองนะครับ ที่มันหยุดให้อัตโนมัติกับโหมดที่สามนะ ถ้าเรายิงสกรูที่ไม้ไม่มีการเจาะนำนะครับ โหมดที่สองเนี่ยเขาจะหยุดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดที่สามนะครับ เขาจะไม่หยุดแต่เขาจะขันด้วยความเร็วรอบช้าๆให้จนหัวสกรูเนี่ยมันจมลงไปในเนื้อไม้ได้เลย เรามาดูอีกหนึ่งโหมดนะครับ ก็คือโหมดที่สี่นะครับ เราแค่ปรับนะครับตัวไขควงกระแทกเนี่ยให้เป็นการหมุนออกนะครับ ตัวนี้โหมดที่สี่ก็จะ เริ่มทำงานให้เลยนะครับ ซึ่งโหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่ป้องกันการขันสกรูนะครับ ไม่ให้มันหลุดออกมาเลยนะ เวลาเราขันสกรูจนหมดแรงต้านแล้วนะครับ เครื่องเขาก็จะหยุดการทำงานให้อัตโนมัติเลย ทั้งที่เรากำสวิตช์ หรือว่าตัวไขควงกระแทกอยู่เนี่ยนะครับตัวเครื่องเขาก็จะหยุดการทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้ ตัวสกรูต่างๆเนี่ยมันหลุดออกมาได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เราก็สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในการถอดน็อตต่างๆนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยผมเอามาลองถอดไอ้ตัวล้อรถของผมเลยนะซึ่งการขันเนี่ยผมก็ถือว่าแน่นเลยนะผมออกแรงขันให้ดูนะนี่ครับผมก็ขันถือว่าแน่นเลยเดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการใช้ไขควงกระแทก ของ Osuka ตัวนี้ขันออกให้ดูนะซึ่งสามารถขันออกได้เลยนะครับแล้วโหมดที่สี่เขาก็จะทำงานคือเมื่อขันจนไร้แรงต้านแล้วนะครับน็อตหลุดออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะหยุดนะเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวน็อตเนี่ยหลุดออกมาเลยนะครับนี่ครับก็เป็นการทำงานของเขานะครับหรือเราจะขันเข้าเราก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดนะครับอาจจะใช้เป็นโหมดสองหรือโหมดสามของเขาเนี่ยเอามาปรับประยุกต์ใช้งานได้เช่นเดียวกันเพื่อขันให้ตัวน็อตเนี่ยมันเข้าไปให้ตึงก่อนนะครับแล้วเราก็ใช้เครื่องมือตัวอื่นเนี่ยเพื่อจะขันให้ล้อรถหรือว่าน็อตของเราเนี่ยมันแน่นมากยิ่งขึ้นได้นะครับผมมาดูโหมดสุดท้ายโหมดนี้เราเรียกว่าโหมด เอ ไอ นะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครไม่รู้จะใช้โหมดอะไรในการทำงานนะผมว่า กดเป็นโหมด เอ ไอ ไปเลยนะครับซึ่งเครื่องเขาจะมีการ เหมือนคำนวณนะครับการใช้งานต่างๆตามหน้างานต่างๆให้ว่าควรจะขันสกรูด้วยความเร็วรอบอย่างไรนะครับหรือว่าจะถอนออกเนี่ยต้องใช้ความเร็วความเร็วรอบเท่าไหร่นะครับตัวเครื่องเนี่ยเขาจะจะมีการคำนวณการทำงานเนี่ยให้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งเป็นโหมดสุดท้ายหรือโหมดที่เก้านั่นเองนะครับที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งโหมดนี้ต้องบอกเลยว่ายิงสกรูอย่างมันเลยนะครับคือเขาจะมีการคำนวณ ลักษณะของวัสดุที่เรา ยิงนะครับหรือว่าเราขันนั่นเองนะครับนี่ครับ การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโหมดการทำงานทั้งเก้าโหมดนะครับที่ผมได้แนะนำไปนะเผื่อท่านใดจะซื้อมาใช้งานเนี่ยก็ลองดูนะว่าโหมดไหนเนี่ยเหมาะสำหรับการทำงานของเราได้บ้างนะครับ ข้อมูลสุดท้ายนะที่ผมจะพามาดูก็คือการเปรียบเทียบกับไขควงกระแทก แบรนด์หนึ่งนะครับที่มีแรงบิดสูงกว่าความเร็วรอบเยอะกว่าเลขอย่างเนี่ยราคาของเขาเนี่ยก็สูงกว่าประมาณสักสามเท่าตัวได้นะครับผมซึ่งผมอยากให้ลองดูเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับเพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อไขควงกระแทกมาใช้งานสักตัวหนึ่งนะครับแต่ผมต้องบอกว่าจะไม่ให้เห็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับจะเห็นว่าการยิงสกรูนะครับขนาดสี่นิ้วลงไปในเนื้อไม้นะครับตัวไขควงกระแทกที่มีแรงบิดสูงกว่าเนี่ยเขาก็จะยิงได้เร็วกว่าแต่ว่าความเร็วกว่านั้นน่ะเท่าที่ผมดูนะมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับอยู่สักประมาณ สองถึงสาม วิเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราจะใช้งานไขควงสักตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ในหน้างานเราได้นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงมากเนี่ยผมว่าไขควงกระแทกของ Osuka ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับในการใช้งานนะครับดังนั้นท่านใดกำลังสนใจไขควงกระแทกไว้ใช้งานที่บ้านสักตัวหนึ่งอยู่นะครับแล้ว งบประมาณไม่เยอะมากนะครับสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้ทั้งหมดนะครับรวมถึงมีโหมดการใช้งานเนี่ยมาให้แบบครบๆเลยผมว่าไขควงกระแทกของ Osuka ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับผมก็หวังว่าจะคลิปนี้จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับท่านใดกำลังอยากจะมีไขควงกระแทกไว้ใช้งาน ไว้สักตัวหนึ่งนะครับของ Osuka ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับลองเข้าไปดูข้อมูลใน description หรือว่าในคอมเมนต์ที่ผมจะแนบข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ